รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ ต้องขอสวัสดีทุกท่านแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะ วันนี้ก็เจอกันเพียงลำพังนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เองก็น่าจะไปโดนฝนมานะคะ สำหรับคุณดลดีก็มีอาการเล็กน้อย แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ถึงจะอยู่คนเดียวแต่ว่าเราก็มีเรื่องราวพลังงานที่นำมาฝากกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ต้องขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีคุณยายสมจิตนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ แฟนรายการของเรานะคะ อ่ะแล้วก็วันนี้เองค่ะ มีเรื่องราวพลังงานที่น่าสนใจมาฝากกัน แต่ว่าติดตามดีๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เรายังมีกล่องข้าวนะคะ เก็บอุณหภูมินะคะ ที่มีถึง สาม กล่องด้วยกันนะคะ บรรจุในกล่องที่มีกระเป๋าที่มีการเก็บอุณหภูมิเอาไว้ ที่ได้รับการสนับสนุนจากทางบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือว่า เอ็กโก Group นะคะ แต่ว่าเรายังอุบไว้ก่อนว่าเราจะทำถามคำถามอะไร แต่ว่าให้ติดตามและฟังกันนะคะ เริ่มต้นเลยเราไปดูกันที่การประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกกันเลยดีกว่านะคะ เมื่อวานนี้เขามีการประชุมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าครม.นั่นเองนะคะ แล้วก็ที่ประชุมครม.ค่ะ ก็มีมตินะคะ ให้ปรับลดค่าไฟฟ้าค่ะ ลดพลังราคาพลังงานเนี่ยหลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟฟ้า ราคาน้ำมันนะคะ แล้วก็ราคาก๊าซปิโตรเลียมหรือว่า แอล พี จี ด้วยนะคะ ก็ไปดูกันนะคะ สำหรับค่าไฟฟ้าเองเนี่ยก็มีมติให้ปรับลดลงเหลือ สี่บาทสิบสตางค์ต่อหน่วยนะคะ ก็มีผลเลยค่ะ ตั้งแต่งวดเดือนกันยายน จนถึงเดือนธันวาคมปีนี้นะคะ ก็รอดูกันตามบิลนี้นะคะ อ่า ก็จะลดลงเหลือ สี่บาท สิบ สตางค์ต่อหน่วยนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ก็จะมีการปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลด้วยนะคะ ให้ต่ำกว่า สามสิบ บาทต่อลิตรค่ะ โดยคุณเศรษฐาทวีสินนะคะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ บอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ ที่เป็นการประชุมนัดแรกของรัฐบาลนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็มีมติเห็นชอบให้ปรับลดค่าไฟฟ้างวดเดือนกันยายน ถึงเดือนธันวาคมนะคะ จากเดิมเนี่ยที่มีมติเรียกเก็บเอาไว้ที่ สี่บาท สี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วย ทางครม.ชุดใหม่ก็เลยบอกว่าปรับลดลงมาเลยนะคะ เป็นการลดภาระค่าครองชีพเหลือ สี่บาท สิบ สตางค์ต่อหน่วยนะคะ ก็จะเริ่มงวดนี้เลยเดือนกันยายนไปจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ นอกจากนี้เองค่ะ ก็ยังมีมติให้ปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลด้วยนะคะ บอกว่าต้องต่ำกว่า สามสิบ บาทต่อลิตรนะคะ แต่ว่าจะเริ่มได้เนี่ยวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ค่ะ แต่ในส่วนของราคาน้ำมันเบนซินเองท่านบอกว่าอันนี้ต้องขอดูรายละเอียดก่อนนะว่ากลุ่มไหนได้รับความเดือดร้อนจริงๆ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถึงจะมีมาตรการที่จะออกมาดูแลภายหลังนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ ก็ยังมีมติแต่งตั้งคุณประเสริฐสินสุขประเสริฐเป็นปลัดกระทรวงพลังงานคนใหม่นะคะ แทนคุณกุลิศสมบัติสิริที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าคุณประเสริฐเนี่ยก็จะมีผลถ้าเป็นปลัดกระทรวงพลังงานคนใหม่เนี่ยก็จะมีผลวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ในขณะที่คุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะอ่าท่านก็บอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเองเนี่ยก็เห็นชอบมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับประชาชน ตามที่กระทรวงพลังงานเสนอนะ ก็ถือว่าสอดคล้องนะคะกับนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ที่ต้องการจะลดภาระค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานให้กับประชาชน ประกอบกับตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์พลังงานเนี่ยในตลาดโลกก็เริ่มเข้าสู่ในภาวะที่ดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าไตรมาสสี่เนี่ยจะค่อยๆเริ่มปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ากระทรวงพลังงานเองเนี่ยก็เสนอมาตรการในการลดภาระค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานเนี่ยสองด้านด้วยกันนะคะอาต้องขอขั้นแป๊บนึงนะคะ ขอสวัสดีทุกคนก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามกันนะ วันนี้อยู่คนเดียวแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วเราก็มีกิจกรรมดีๆ ร่วมสนุกกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ มาต่อกันที่เรื่องของพลังงานค่ะ ก็ลดด้านลดค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานเนี่ยสองด้านด้วยกันนะหนึ่งก็คือเรื่องของมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายทางด้านน้ำมันเชื้อเพลิง ก็มีมติให้ปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลเนี่ยไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร จากปัจจุบันเนี่ยราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยมีการคุมเพดานเอาไว้ที่ สามสิบเอ็ด บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตรนะคะ ก็ให้ดูแลไปจนถึงวันที่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เลยนะคะโดยจะเป็นการปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลง สองบาท ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรค่ะ จากเดิมเนี่ยที่มีการเรียกการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลเนี่ยอยู่ที่ ห้าบาท เก้าสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร แล้วก็ใช้กลไกของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเข้ามาช่วยอุดหนุนด้วย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะมีภาระการชดเชย ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลอย่างเดียวนะ เกือบเจ็ดบาทแล้ว หกบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์ต่อลิตรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยสถานะของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็ติดลบมากกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทแล้วด้วยนะคะ แล้วก็มีคนถามว่าอ้าวแล้วน้ำมันเบนซินล่ะ ท่านก็บอกว่าตอนนี้เองเนี่ยน้ำมันเบนซินเนี่ยกระทรวงพลังงานเนี่ยก็อยู่ระหว่างการพิจารณารายละเอียดอยู่ว่าเอ๊ะจะให้แนวทางการช่วยเหลือเนี่ยยังไงบ้าง อาจจะดูเป็นกลุ่มๆนะคะที่เป็นกลุ่มเปราะบาง อย่างเช่นกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างรถแท็กซี่นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวจะหามาตรการเนี่ยแล้วก็ไปเสนอครม.อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยจะมีการกำกับดูแลราคาขายปลีกเนี่ยให้มีค่าการตลาดเนี่ยที่เหมาะสมสักประมาณสองบาทต่อลิตรนะคะ ในขณะที่ราคาก๊าซหุงต้มหรือว่า แอล พี จี ค่ะ ก็จะมีการตรึงราคาขายปลีกนะคะ เอาไว้ที่ สี่บาทยี่สิบสาม สตางค์ต่อถังนะคะ เอ้ยขอโทษค่ะ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถังนะคะ สิบห้า กิโลนะ ถังที่เราใช้ตามบ้านหรือว่าร้านค้าทั่วไปเนี่ยนะคะ ก็จะมีการดูแลเอาไว้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ค่ะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็โดยจะเป็นการใช้เงินจากกองทุนน้ำมันนั่นแหละ เอามาอุดหนุนนะคะ แล้วก็จะมาดูว่าเอ๊ะจะมีมาตรการในการช่วยเหลือหรือว่ามีส่วนลดราคาก๊าซหุงต้มเนี่ยให้กับผู้มีรายได้น้อยหรือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ยมากน้อยแค่ไหนได้ยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะดูแลผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้นะคะ มาตรการที่สองค่ะเป็นมาตรการทางด้านลดภาระค่าใช้จ่ายทางด้านไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็จะมีการปรับลดอัตราค่าไฟฟ้าที่เรียกเก็บกับผู้ใช้ไฟฟ้ารอบเดือนกันยายนไปจนถึงเดือนธันวาคมนี้อยู่ที่ สี่บาทสิบ สตางค์ต่อหน่วย จากปัจจุบันเนี่ยที่เราบอกว่าจะเก็บเอาไว้ที่ สี่บาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วยนะคะ ก็ลดลงไปได้ สามสิบห้า สตางค์ต่อหน่วยนะคะ โดยจะมีการหารือนะคะกับทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องมีการคิดราคาก๊าซธรรมชาติแบบพูลแก๊สใหม่นะคะ ให้ไม่เกินค่าประมาณการคงที่เอาไว้ที่ สามร้อยห้า บาทต่อล้าน บี ที ยู และก็อาจจะให้นำส่วนต่างของราคาก๊าซที่เกิดขึ้นจริงกับค่าก๊าซที่เรียกเก็บเนี่ยไปทยอยเรียกเก็บคืนนะคะ ซึ่งอันนี้แหละอาจจะทำให้ค่าไฟฟ้าเนี่ยปรับลดลงได้อีกนะคะ นอกจากนี้เองค่ะก็ยังมีมาตรการในการช่วยเหลือหรือว่าลดค่าไฟฟ้าเพิ่มเติมนะคะ ให้กับกลุ่มเปราะบาง ก็อาจจะทำเป็นการให้ส่วนลดค่าไฟฟ้ากับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อหน่วยต่อเดือนนะคะ โดยจะมีการนำเสนอครม.พิจารณาเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ แน่นอนท่านบอกว่าคือเรื่องของพลังงานเนี่ยต้องเร่งทำนะ เพราะว่าเป็นเร่งเรื่องเร่งด่วนนะคะที่ทำได้ แล้วก็ต้องที่สำคัญเลยเนี่ยก็ต้องทำเรื่องของการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานด้วยนะคะ มองว่าปัญหาด้านพลังงานของประเทศเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นการทำธุรกิจพลังงาน ซึ่งธุรกิจของทางรัฐบาลชุดนี้มาตรการของเขาเนี่ยต้องการจะให้ความสำคัญกับประชาชนเนี่ยมากกว่านะคะแล้วก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงการใช้บริการหรือว่าการเข้าถึงราคาพลังงานที่เหมาะสมแล้วก็เป็นธรรมโดยจะทำให้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยระยะยาวจะมีการแก้ปัญหาโครงสร้างราคาพลังงานด้วยนะคะแล้วก็ถามท่านว่าเอ๊ะแล้วเรื่องของการเปิดเสรีน้ำมันนำเข้าล่ะจะทำยังไงท่านบอกว่าก็คือตอนนี้ก็คือนโยบายของท่านเนี่ยคือเปิดเสรีแน่นอนแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าจะให้นำมาแข่งขันนะแต่ว่าถ้าหากกลุ่มใดเนี่ยที่มีความพร้อมมีศักยภาพอาจจะรวมตัวกันอย่างทำเป็นสหกรณ์ก็ได้นะคะแล้วก็ซื้อราคาซื้อน้ำมันเนี่ยในราคาที่ถูกเอามาใช้เองก็ได้อันนี้ก็มีความเหมาะสมซึ่งท่านบอกว่าก็ต้องไปดูรายละเอียดกันต่อไปนะคะแล้วก็มีการถามว่ามีการแต่งตั้งผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.แล้วหรือยังท่านบอกว่าเรื่องนี้ต้องขอเวลาพิจารณาก่อนสิ่งสำคัญที่ท่านทำเนี่ยก็คือเรื่องของราคาพลังงานก่อนนะคะแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องค่อยๆไปดูเพราะว่าท่านเพิ่งเข้ามาทำงานเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะคะ ในขณะที่คุณคมกิจตันตวานิชนะคะเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.ค่ะก็บอกว่าหลังจากที่ทางครม.เนี่ยมีมติเห็นชอบให้ปรับลดค่าไฟฟ้าแล้วก็ท่านบอกว่าอืมก็จะเร่งปฏิบัติตามคณะมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยโดยเร็วที่สุดเลยนะเพื่อไม่ให้ประชาชนเนี่ยเสียประโยชน์นะคะซึ่งทางกกพ.เองเนี่ยก็จะไปหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงหรือว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนั่นเองนะคะเพื่อพิจารณาแนวทางในการดำเนินงานให้ตรงตามเจตนารมณ์ของทางคณะมติของครม.ด้วยนะคะก็คาดว่าน่าจะนำเสนอต่อกกพ.เนี่ยให้แล้วเสร็จแล้วก็มีผลบังคับใช้ภายในหนึ่งสัปดาห์นับจากนี้เลยก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะคะสำหรับสถานะของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ตอนนี้วันที่สิบกันยายนนะคะตอนนี้เองเนี่ยกองทุนเนี่ยก็ติดลบอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาทแล้วนะคะถ้าแบ่งเป็นในส่วนของน้ำมันเฉยๆเนี่ยก็ติดลบ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านบาทแต่ว่าถ้าในส่วนของ แอล พี จี หรือว่าก๊าซหุงต้มเองเนี่ยก็ติดลบอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทค่ะ แน่นอนนะคะเมื่อวานนี้เองนะคะก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีคุณพีรพันธ์นะคะก็ได้เดินทางเข้าไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานอย่างเป็นทางการนะคะโดยท่านเนี่ยใช้บ้านพิบูลธรรมนะคะเป็นสถานที่ทำงานซึ่งบ้านหลังนี้คือก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะคะซึ่งแน่นอนว่าพอท่านเดินทางมาสักการะมาที่กระทรวงพลังงานแห่งนี้นะคะพผแห่งนี้เนาะก็มีคุณกุลิศสมบัติศิรินะคะปลัดกระทรวงพลังงานนำทีมข้าราชการระดับสูงนะคะแล้วก็ข้าราชการของกระทรวงพลังงานรวมไปถึงผู้สนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยก็มีการให้ความให้ความต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวนะคะ อ่าก็ถือว่าเข้ามารับตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างเป็นทางการนะคะ ก็เจอสื่อมวลชนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยก็ได้มีการมอบนโยบายให้กับทางข้าราชการระดับสูงของทางกระทรวงพลังงานด้วยนะคะ ท่านก็บอกว่าคือการทำงานของท่านเนี่ยอยากจะให้ประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดเลยทีเดียวนะคะ มีปัญหาอะไรเนี่ยก็อยากให้เข้ามาปรึกษาได้โดยตรงเลย ไม่ต้องเกรงใจนะคะอ่ะก็รอดูกันนะคะสำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและรองนายกรัฐมนตรีคนใหม่คนนี้นะคะ อ่าขอคั่นรายการนิดนึง สวัสดีทุกท่านนะคะอ่าเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคำถามนะคะ เกี่ยวกับทาง ข่าวของเรานะคะ ก็ไปเริ่มต้นฟังข่าวกันก่อนเนาะ แล้วพอฟังเสร็จเนี่ยจะได้รู้ว่า เอ๊ะ ในข่าว หรือว่าฟังคำถามก่อนดี คำถามก่อนแล้วกันเนาะ ก็สำหรับคำถามนะคะ อันนี้ถามไปก่อนเลยนะ ล่วงหน้าจะได้ไปฟังคำตอบกันได้ง่ายๆนะคะ สำหรับคำถามนะคะ ก็จะบอกว่าทาง Echo Group เนี่ยเดินหน้าขยายการลงทุนในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยแบบต่อเนื่องเลยนะ แต่ว่าเป็นชื่อโรงไฟฟ้าอะไรนะคะ อันนี้ถามไว้ก่อนนะ อ่ะให้ฟังคำถามไว้ แล้วเดี๋ยวมาฟังเนื้อข่าวกันนะคะ บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า Echo Group นะคะ เดินหน้าขยายการลงทุนในสหรัฐอเมริกานะคะ ด้วยการซื้อหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในพอร์ตโฟลิโอโรงไฟฟ้าคัมแพชนะคะ ซึ่งมีกำลังการผลิตรวม หนึ่งพันสามร้อยสี่ เมกะวัตต์ค่ะ โดยคุณเทพรัตน์เทพิทักษ์นะคะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ของ Echo Group นะคะ บอกว่า Echo Compact ทู แอล แอล ซี นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ Echo เนี่ยถือหุ้นทั้งหมด แล้วก็จดทะเบียนในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยได้มีการลงนามในสัญญาซื้อขายหุ้นกับบริษัทในเครือ Lotus Infrastructure นะคะ Partner เมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา เพื่อเข้าถือหุ้นสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในพอร์ตโฟลิโอโรงไฟฟ้า Compass นะคะ ซึ่งเป็นพอร์ตโฟลิโอโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิง แล้วก็เดินเครื่องเชิงพาณิชย์แล้วนะคะ จำนวน สาม แห่งด้วยกันค่ะ ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ประกอบไปด้วย Marcus Hook Energy แอล พี นะคะ หรือว่า Marcus Hook นะคะ เป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมขนาด เก้าร้อยสิบสอง เมกะวัตต์ค่ะ ตั้งอยู่นอกเมืองฟิลาเดลเฟียนะคะ แล้วก็รัฐเพนซิลเวเนียด้วยนะคะ ในขณะที่ Milford Power แอล แอล ซี Milford นะคะ เป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมขนาด สองร้อยห้า เมกะวัตต์ และ Dayton Power นะคะ หรือว่า Dayton นะคะ เป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เมกะวัตต์นะคะ ซึ่งทั้งสองแห่งนี้ตั้งอยู่ในรัฐแมสซาชูเซตส์นะคะ โรงไฟฟ้าทั้งสามแห่งค่ะ ก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ยุทธศาสตร์นะคะ ใกล้กับศูนย์กลางของเมืองใหญ่ที่มีการใช้ไฟฟ้าสูงมาก ก็ได้แก่ฟิลาเดลเฟียนะคะ บอสตัน แล้วก็พรอวิเดนซ์นะคะ โดยพื้นที่เหล่านี้มีข้อจำกัดอย่างมากเลยในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าแห่งใหม่ แล้วก็มีนโยบายมุ่งสู่การเปลี่ยนผ่านของอุตสาหกรรมพลังงาน ไปสู่การใช้พลังงานสะอาด ซึ่งถือว่ามีความจำเป็นนะคะ ต้องมีกำลังการผลิตไฟฟ้าที่เสริมมั่นความมั่นคงให้กับระบบ พอร์ตโฟลิโอ Compass นะคะได้รับประโยชน์จากการที่โรงไฟฟ้ามาคัตฮุกเนี่ยมีสัญญาระยะยาวในการขายขยายกำลังการผลิตส่วนใหญ่ให้แก่ Long Island Power Authority นะคะแล้วก็มีการขายกำลังการผลิตส่วนที่เหลือเนี่ยในตลาดกลางซื้อขายไฟฟ้า พี เจ เอ็ม ด้วยนะคะในขณะที่โรงไฟฟ้ามิลฟอร์ดแล้วก็โรงไฟฟ้าไดสันเนี่ยขยะขายกำลังการผลิตไฟฟ้าให้กับตลาดกลางซื้อขายไฟฟ้า New England นะคะโดยโรงไฟฟ้าทั้งสามแห่งนี้ยังขายไฟฟ้าแล้วก็ให้บริการเสริมความมั่นคงในระบบไฟฟ้าด้วยให้กับตลาดกลางซื้อขายไฟฟ้าในพื้นที่ที่แต่ละโรงไฟฟ้าตั้งอยู่แล้วก็ พี เจ เอ็ม แล้วก็ทาง New England ด้วยนะคะอ่าอันนี้ก็คือ ข่าวของทาง Echo Group นะคะอ่าอย่าลืมนะคะสำหรับคำถามนะคะขอย้ำอีกทีนึงนะคะถามว่า Echo Group เดินหน้าขยายการลงทุนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยนะคือโรงไฟฟ้าอะไรนะคะถ้าใครฟังไม่ทันนะคะทางรายการของเราก็ปักหมุดข่าวนี้เอาไว้แล้วก็สามารถไปดูได้นะคะอ่ามาช่วยกันตอบนะลองดูถ้าฟังไม่ทันนะคะอย่าลืมนะคะ สามารถอ่านข่าวที่ทางทีมรายการของเราเนี่ยปักหมุดเอาไว้ได้เลยนะคะ อ่าไปปิดท้ายกันที่ทางบริษัทปตท.สผ.นะคะหรือว่าทางบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนนะคะได้มีการขยายความร่วมมือนะคะกับ POSCO Holding นะคะซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตเหล็กชั้นนำในเกาหลีใต้นะคะแสวงหาโอกาสในการลงทุนพัฒนาโครงการผลิตบลูไฮโดรเจนและกรีนไฮโดรเจนแบบครบวงจรเลยรวมทั้งโครงการ ซี ซี เอส ด้วยนะคะต่อยอดการพัฒนาพลังงานสะอาดรูปแบบใหม่แห่งอนาคตแล้วก็มีการสร้างการเติบโตทางธุรกิจด้วยกันนะคะโดยคุณมนตรีราวัณชัยกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือว่าปตท.สผ.ค่ะบอกว่าปตท.สผ.ได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจนะคะว่าด้วยความร่วมมือหรือว่า เอ็ม โอ ยู ค่ะกับทาง POSCO Holding นะคะเพื่อร่วมกันศึกษาโอกาสในการลงทุน ในโครงการพัฒนาพลังงานสะอาดรูปแบบใหม่และก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะคะโดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงการผลิตไฮโดรเจนแบบครบวงจรนะทั้งบลูไฮโดรเจนและก็กรีนไฮโดรเจนด้วยนะคะรวมไปถึงหาการพัฒนาโครงการดักจับและกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่า ซี เอส เอส ด้วยนะคะในพื้นที่ยุทธศาสตร์เนี่ยร่วมกันเนาะซึ่งแน่นอนว่าความร่วมมือครั้งนี้นะคะก็จะครอบคลุมไปตั้งแต่การศึกษาวิจัยการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆเพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางธุรกิจต่อไปด้วยนะคะแน่นอนว่าทางปตท.สผ.และก็ POSCO Holding เนี่ยเขามองเห็นโอกาสในการใช้ความเชี่ยวชาญและก็ประสบการณ์เนี่ยซึ่งทั้งของของทั้งสองบริษัทเนี่ยมีมาในแต่ละด้านเนาะแล้วก็มาสร้างโอกาสในการพัฒนาพลังงานสะอาดรวมไปถึงธุรกิจอื่นๆในอนาคตร่วมกันด้วยนะเป็นการสร้างการเติบโตทางธุรกิจไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมๆกับการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วยของทั้งสองบริษัทนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยทางปตทสผ.แล้วก็ POSCO Holding เนี่ยเขาร่วมกับ สี่ พันธมิตรชั้นนำระดับโลกเลยนะ ในการที่จะเข้าร่วมประมูลแล้วก็ชนะการประมูล แล้วก็ได้รับสิทธิ์ในการพัฒนาโครงการกรีนไฮโดรเจนขนาดใหญ่เลยนะคะ แปลงสัมปทานอยู่ที่ แซด วัน ทู ถึง แซด ทู นะคะ ในรัฐสุลต่านโอมานนะคะ โดยมีเป้าหมายที่จะเริ่มผลิตกรีนไฮโดรเจนที่อัตราประมาณ สองแสนสองหมื่น ตันต่อปีในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ด้วยนะคะ อันนั้นก็เป็นการขยายการลงทุนของปตทสผ.นะคะ อ่ะกลับมาที่ในส่วนของโรงไฟฟ้าของทางเอโก้นะ ที่เขามีการขยายการลงทุนที่สหรัฐนะคะ เป็นโรงไฟฟ้าอะไรนะคะ อ่าล่าสุดเนี่ยมีคนตอบถูกแล้วอืมนะคะ เดี๋ยวขอให้ทางเจ้าหน้าที่ของทางรายการนะคะ ไปดูรายละเอียดนิดนึงนะคะ ว่าท่านใดนะคะที่ตอบถูกแล้วก็ตอบเร็วสองท่านแรกนะคะ จะได้รับกล่องข้าวเก็บอุณหภูมินะคะ มาพร้อมกับกระเป๋าเก็บอุณหภูมิ ซึ่งแน่นอนว่าในในกล่องข้าวเนี่ยมีทั้งหมด สาม ใบด้วยกันเนาะแล้วก็มีกระเป๋าเก็บอุณหภูมินะคะ ซึ่งแน่นอนว่าใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะคะ เป็นการสนับสนุนนะคะมาจากทาง Eco Group นะคะ ก็ผู้ตอบถูกนะคะสองคนแรกนะคะ ตอบถูกแล้วก็เร็ว สอง คนแรก จะได้รับรางวัลกล่องข้าวไปเดี๋ยวทางรายการของเราจะติดต่อกลับไปนะคะอ่านั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้แหมแต่เสียดายจังเลย เวลาของเราก็หมดลงแล้วแต่ว่าก่อนจะจากกันไปค่ะอย่าลืมนะคะ ติดตามให้กำลังใจกันได้นะคะ ที่เว็บไซต์ ไทยนิวส์ ออนไลน์ ดอท คอม ค่ะ เว็บไซต์ energy time online dot com นะคะ แล้วก็ยังมีโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage แห่งนี้นะคะ มี YouTube Channel มี Instagram TikTok Twitter นะคะ แล้วก็ Podcast ด้วยนะคะ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ แล้วก็สำหรับผู้โชคดีนะคะ ทางรายการเนี่ยจะติดต่อกลับไป แล้วก็จะมีการประกาศผลรางวัลทางหน้า Facebook Fanpage แห่งนี้นะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและ ฉันไม่แพ้ใคร อัพเวลรถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต